สวัสดีค่ะ พอดีว่าลูกค้าเอาตลับเงินมาให้ใส่ที่ร้าน นั่งก่อนได้นะคะ เป็นตลับเงินมือสองเนาะ เอาค้ามาให้ใส่ เราก็จะต้องทำการคลีน คลีนตลับก่อนนะคะ ให้สะอาด ดูช่องว่างนะคะ ช่องไฟของ ขนาดพระ เราถึงเลือกเลือกฟองน้ำ ให้ขนาด ใกล้เคียงกับช่องไฟที่ห่างนะคะ
ตั๋วครับเชิญนะครับตั๋ว เอาตั๋วมาใส่ในตู้เลยครับเหลือเวลาครึ่งชั่วโมงครับ
ลองฟองน้ำให้รอบๆตลับค่ะ แล้วถึงนำพระกดเข้าไปนะคะ เราจะต้องกดเบาๆนะ เสร็จแล้วเล็มขอบขอบ ของส่วนฟองน้ำที่เกินออกมาจากปากของตลับนะคะ เล็มให้พอดี ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ